พี่น้องคะนั่นแหละ
สวัสดีครับ folks.
พอดี ได้นั่งอยู่กับสามีก็เลยจะพูดสู่ฟังในเรื่องของการ
Cheers.
งานแต่งเนาะพี่น้องเพราะว่าไปงานแต่งมาอันนี้นี่ทำหลังจากไปงานแต่งมาแล้วนะหมายถึงว่าตัวนี้แล้วก็จะเอาใส่กับวิดีโอที่ไปงานแต่งมาให้ดูเนาะค่ะ Let's talk about how different wedding, Thai wedding and English wedding พี่น้องคะ
Well, the big difference is one's in England and one's in Thailand.
I know, <laughs> Michael.
We don't have สินสอด in England.
Don't have สินสอด in England.
No, you just pay for your sins the rest of your life. The big difference is, I think, before years ago, I suppose when my mother got married, it was the bride's parents paid,
That in the original in England.
yeah, paid for the wedding. But now, because they get more expensive, it's
Yeah. Now like a 50-50.
50 50,
Yeah.
50 50, yeah.
Yeah. แล้วเขาเน้นเรื่อง wedding ring ด้วยไหมกัน in here?
Oh, yeah, we have a thing, wedding ring, yeah.
Yeah, in church. I see it.
Yeah, in church, yeah, put it on the finger, yeah.
Yeah, I see in church. ก็คือต้องสวมแหวนให้กันในโบสถ์นะจ๊ะเนาะแล้วก็คุณจะจดทะเบียนที่นั่นเลย หรือคุณจะทำไปจดทะเบียนที่อำเภอเหมือนบ้านเรานะจ๊ะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะจดทะเบียนที่ทำพิธีตรงที่โบสถ์เลยเนาะ In here, if they invite you and me, I can't take Millie, can't take your mom เลยล่ะ
No.
No.
Oh, God, no.
You don't have seat for them.
No. You won't know where to stop, do you?
Yeah, in Thailand you need to, they say Michael and family, you can take anybody with you.
Oh, really?
Yeah. Because
Yeah, but weddings start early in Thailand, don't they?
Yeah, because they prepare
And go all day.
They prepare food a lot, you know what I mean? Not same in here. In here prepare food only for the person they invite. Food, food, food นี่แหละ
That's right, yeah. That's a big difference, yeah.
A lot different นะเขาจะมี invitation มา how you call or invitation?
Yeah, just invitation, yeah. Wedding invite.
Invitation ก็คือใบเชิญ แล้วก็คุณจะต้องตอบกลับ หมายถึงว่าคุณจะไปหรือไม่ไป เขาก็จะรู้แล้วก็จัดที่นั่งตามนั้นเลยใช่ไหมพี่น้องหมายถึงว่าไซจะไปหรือไม่จะไปไหมถ้าเขาเชิญสองคนนี้บอกว่าโอเคจะไปตอบกลับโดยก็จะมีบ้านเลขที่ให้ตอบกลับ หรืออีเมลให้ตอบกลับ หรือว่าจะตอบกลับแบบโทรไปบอกเขาก็ได้สินะเขาก็จะจัดที่ให้เรานั่งเป็นที่เป็นที่ไปเลยว่าใครไปบ้าง แล้วก็จัดอาหารเป็นชุดเป็นชุดของใครของมันเนาะนั่นแหละความแตกต่างแล้วพี่น้องไม่เหมือนบ้านเราจัดแบบว่า งานใหญ่แล้วทีนี้สิ้นเปลืองไม่รู้ว่าใครจะมาบ้างนะคะ แล้วก็สมมุติว่าเชิญไมเคิลหนึ่งคน หมายถึงว่าไมเคิลและครอบครัวก็คือครอบครัวเราห้าหกคนก็คือไปห้าหกคนได้อยู่นี่เอออยู่บ้านเรา แต่อยู่นี่ไม่ได้เขาจะเชิญเป็นคนเป็นคนไปเหมือนงานนี้เมลีไม่ได้ไป เพราะว่าเขาไม่ได้เชิญเมลี เด็กน้อยที่ไปจะเป็นเฉพาะแบบว่าครอบครัวของเขาที่ใกล้ชิด หมายถึงว่าลูกของน้องสาวเจ้าสาวหรือลูกของพี่สาวเจ้าบ่าวอะไรอย่างนี้เนาะคือใกล้ชิดนะแต่ว่าแขกอื่นๆเขาจะไม่ได้เชิญเด็กนะพี่น้องนั่นแหละเนาะแล้วเราก็ดูกันในวิดีโอของไซถ่ายให้ดูมันจะเป็นแบบนั้นว่าเราต้องไปเช็คดูว่าเรานั่งตรงไหนเนาะต้องนั่ง มันจะมีจัดโต๊ะให้เลย ถ้าเราเอาไปโดยที่ไม่ได้บอกเขาญาติหรือว่าใครเนี่ยจะไม่มีเก้าอี้ให้คุณนั่งเลย แล้วก็จะไม่มีอาหารให้คุณกินเลย จะไม่มีไม่เผื่ออาหารไว้ ประมาณนี้เนาะพี่น้องแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนงานแต่งย่าบอกว่าอุ้ยไอใครจะซื้ออะไรให้ก็ได้เป็นของขวัญแต่ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่เลยเขาจะเขียนไว้ในใบเชิญเลยเนาะว่าเขาต้องการอะไร ถ้าคุณไม่ให้ก็ไม่ต้องเอาไม่ต้องให้เขาเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าซื้ออย่างอื่นไป ถ้าเขาไม่จำเป็นมันจะเป็นของแบบว่าของที่ไร้ประโยชน์เฉยๆเนาะหมายถึงว่าในคิดในทางที่ดี
Excuse me.
ไม่คือ <laughs> คิดในทางที่ดีย่าบอกว่าโอ้ยสมัยนี้เปลี่ยนไปมากเนาะ
Take the bloody things
เพราะว่าอันนั้นเพราะว่ามีเขียน list ให้ด้วยว่าจะเอาอะไรหมายถึงว่า แต่ว่าสมัยก่อนคือใครจะซื้ออะไรให้ก็ได้เนาะนั่นแหละพี่น้องโอเค ไปดูไปดูเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูในงานแต่งไทยซ้ายถ่ายมาแล้วเนาะโอเคจ้ะบ๊ายบาย <laughs> Yeah.
598, please.
พี่น้อง วันนี้มาส่งน้องเมลีแล้วก็จะเลยไปงานแต่งงาน น้องจะนอนกับคุณย่าคืนนี้พูด
Oh, you brought your dolls. All right.
Yeah. เอาตุ๊กตามาด้วย เอาเสื้อผ้าชุดนอนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องค่ะเนาะแล้วทรายก็จะไป
Mr. Teddy.
งานแต่งงานพี่น้อง
Teddy, have you?
Yeah.
Right.
ไปงานแต่งงานแล้วก็กลับค่ำน้องเมลีกลับดึกนั่นแหละน้องเมลีก็เลยต้องนอนกับย่า
Are you excited?
Yeah.
ย่าหัวว่าเมลีตื่นเต้น
ตื่นเต้น
วันนี้จะไปงานแต่งงานก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกับคุณย่านะ Mom โอเค smiling one two three Pepsi <laughs> smiling แล้วกัน you smiling <laughs> โอเค we gonna go now, Mom.
Oh, right.
Not yet, Si.
Were you smiling?
<laughs>
น้องมณีเตี้ยกว่าแม่เห็นไหมแม่ใส่นี้ใส่สูงเลยเนาะนะครับสวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคน เออคุณย่าสวัสดีค่ะ Mom สวัสดีค่ะ
Hey.
สวัสดีค่ะ No.
I can't remember that.
<laughs> ย่าจำไม่ได้ว่าซั่นนั่นแหละคือพี่น้องมาส่งน้องเมลีเนาะเมลีจะนอนค้างที่นี่ แล้วพวกสายก็จะพากันไปงานแต่งงาน
What they're nice, isn't it, that?
Yeah, you like it?
Yes.
อืม It's Thai, Mom.
Where did you get that then?
From Thailand.
Oh, did you?
Yeah, my friend sent me from Thailand.
All right.
You like it?
It's always nice.
อืมย่าว่า nice ว่าสัญญาว่าย่าชอบอืม nice.
Have you got a
Yeah, I got
coat with you?
Yeah, jacket, Mom.
Yeah, you want it.
อืม
It's nice. Yeah.
Thank you.
Yeah.
<laughs> น้องเมลี be good นะคะ
Yeah.
Look after grandma. Mom, I say look after grandma.
Oh, yes, you'll look after me, won't you?
อ๋อ นั่นแหละไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวไซจะถ่ายบรรยากาศงานแต่งงานให้ดูนะพี่น้องเนาะโอเค You go in. Bye bye.
Bye.
โบสถ์นี้ใหญ่เลยพี่น้อง โบสถ์ใหญ่อยู่จ้ะ เขาต้องมาทำพิธีที่โบสถ์ ส่วนใหญ่ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะพี่น้องคะ หลังจากเสร็จพิธีก็เป็นงานเลี้ยงต่อเลยได้จ้ะ จะไม่ได้เปลี่ยนชุดเหมือนบ้านเรา เงียบสงบดี โบสถ์นี้คุณย่ามาบ่อยจ้ะ เขามาร้องเพลงแข่งกัน My Mr. Book. I put my that there.
Found it. Oliver, I found the lady.
And there's a lot in there I don't, hi Craig, I don't recognise.
I work in exhibitions and things, and I went into Smithfield.
Um, but I need not recognize you. You look beautiful.
Very well.
Not here yet.
Yeah.
หลังจากเสร็จพิธีที่โบสถ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขับรถมาตรงที่งานเลี้ยงเนาะเขาจะใส่สถานที่ให้เราอยู่แล้วว่าเขาเลี้ยงที่ไหนเนาะเดี๋ยวใส่ชุดเดิมเนี่ยแหละเพราะว่าพิธีมันก็จะต่อๆกันเนาะตอนนี้ก็จะดื่มเครื่องดื่มดื่มเนาะค่ะใครดื่มอะไรก็ดื่มตรงที่เขาจัดให้ใครไม่ดื่มตรงที่เขาจัดให้ก็ไปซื้อเอาข้างในมันจะมีเคาน์เตอร์เพื่อขายเครื่องดื่มดื่มแล้วก็คุยกันแล้วก็มีออเดิร์ฟมาเสิร์ฟเรื่อยๆเราจะกินอะไรก็เลือกเอาตามที่เราต้องการตอนเขามาเสิร์ฟเนาะพี่น้องค่ะ Thank you.
Lamb.
Oh,
Okay, thanks. I'll hold that for you. Hard work, this.
อืม
Get on with it, wouldn't you? Photographing the photographer. He'll miss you. He can't see your face.
Hi, folks.
One table one. Table three.
วันนี้มี4โต๊ะใหญ่ด้วยกัน โต๊ะด้านหน้าก็จะเป็นโต๊ะประธานเหมือนบ้านเราเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องพวกนี้เนาะ อีก3โต๊ะใหญ่ๆยาวๆเราจะมี3โต๊ะเนาะ ไปดูว่าเรานั่งตรงไหน นั่งให้ถูกเก้าอี้ พี่น้องเขาจะจัดเป็นชื่อไว้เลยเนาะ นี่เห็นไหมทราย ก็จะนั่งตรงนี้ เพราะว่าการจัดอาหารของเขาบางคนจะเป็นแจ้งมาว่าไม่กินเนื้อสัตว์เนาะ อยู่ number อะไรหมายเลขอะไร เขาก็ต้องไปเสิร์ฟตามหมายเลขนั้นเนาะ และเราจะไม่ค่อยสลับเก้าอี้กันเนาะ ไม่ให้เขายุ่งยากในการเสิร์ฟอาหารพี่น้อง เหมือนคนตรงข้ามทรายเขากินมังสวิรัติเขาไม่กินเนื้อ เนาะ ตอนนี้ก็ปรบมือต้อนรับเจ้าสาวพี่น้องคะเหมือนกับเขาจดทะเบียนแล้วตอนเช้าก็จะเรียกว่านางนั่นนางนี่เลยเนาะพี่น้อง ชุดเจ้าสาวส่วนใหญ่เลยที่ทรายไปมา4งานเนาะคะจะเป็นชุดเดิมตั้งแต่ตอนเช้าที่เขาทำพิธีที่โบสถ์หมายถึงช่วงบ่ายนั่นแหละบ่ายโมงเนาะแล้วต่อด้วยงานเลี้ยงเขาจะเป็นชุดเดิมพี่น้องแค่ถอดหมวกออกเนาะพี่น้องจ๋านี่แหละอาหารเขาจัดง่ายมากนี่ก็จะเป็นมีอยู่3ชุดด้วยกันชุดที่1อาหารก็จะเป็น อาหารออเดิร์ฟพี่น้องอาหารออเดิร์ฟรวมๆเราจะกินอันไหนเราก็เลือกอันนั้นตักใส่จานของเราเนาะพี่น้องเขาจะทำง่ายมากไซว่าเนาะคือ จัดให้แค่เพียงพอแล้วก็จะพักประมาณ10นาทีเพื่อให้เขาเก็บจานเก็บช้อนที่ใช้แล้วเนาะพี่น้องคะต่อไปก็จะเป็นอาหารจานหลักก็จะเป็นเนื้อสเต็กวันนี้เนาะสเต็กแครอทมันฝรั่งบดแล้วก็เห็ดนี่แหละคนตรงข้ามทรายเขาไม่กินเนื้อก็จะเป็นอย่างอื่นไปเนาะพี่น้องจ๋านี่แหละคนทั่วๆไปที่กินเนื้อก็จะเป็นสเต็กวันนี้ เนาะนี่คืออาหารจานหลักก็ไปจัดเป็นจานๆมาทีนี้เสร็จเขาก็เก็บจานแล้วก็ต่อด้วยของหวานก็จะเป็น crumble ตามที่เห็นนะพี่น้องผลไม้ crumble แล้วต่อมาก็จะเป็นการ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะ ตัดเค้กตามกำหนดการก็ประมาณทุ่ม 15ทุ่ม 20เนาะที่ทรายอ่านแต่ว่าตอนนี้เกือบ2ทุ่มเนาะถึงจะได้ตัดเนาะเขาจะเรียกทุกคนมายืนเนาะพี่น้องแล้วก็จะนับ5 4 3 2 1นี่สินะคะแล้วก็ตัดเค้กจังสิพี่น้องจ๋า
Sensational beyond belief. And we will see you all on the dance floor after one. Cut that cake!
ต่อไปก็จะเปิดฟลอร์ด้วยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเต้นกันเนาะพี่น้องคะเขาจะเปิดเพลงเสียงดังมากทรายก็เลยขอปิดเพลงเนาะเบาๆค่ะ เต้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเต้นโดยการเปิดฟลอร์ก่อน แล้วก็ตามด้วยทุกๆคนออกไปเต้นด้วยกันเนาะพี่น้องคะงานนี้ก็จะถึงประมาณตี 1แต่พวกทรายก็อยู่สักประมาณ4 ทุ่มเนาะค่ะก็กลับบ้าน เพราะว่าทรายขับรถไม่ค่อยอันนั้น ไม่ค่อยสะดวกตอนกลางคืนเนาะไมค์เขาดื่มนิดหน่อยเขาขับไม่ได้ทรายก็จะเป็นคนขับนะพี่น้องจ๋านี่แหละก็เลยถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปให้ทุกคนดูเนาะนี่แหละหลังจากนี้ก็จะไม่มีอะไรมีแต่เต้นเนาะพี่น้องคะมีแต่เต้นแล้วก็ดื่มกันพี่น้องจ๋านี่แหละบรรยากาศทั่วไปก็ประมาณ4 ทุ่มคนก็ทยอยกลับเรื่อยๆแล้วพี่น้องเนาะงานนี้คนเยอะเนาะพี่น้องคนเยอะอยู่ ตอนกลางคืนเนี่ยแหละเขาก็จะมีเครื่องดื่มแบบร้อนๆกับเค้กที่ของงานเนาะค่ะมาวางไว้ให้ดื่มให้กินพี่น้องใครจะกินเค้กกินชากาแฟก็ดื่มไปเนาะพี่น้องจ๋าไมค์ก็จะแบบมึนๆสักหน่อย <laughs> เห็นว่าเพื่อนก็เลยถ่ายวิดีโอกับทรายสองคนเนาะพี่น้องนั่นแหละสักหน่อยก็พากันกลับบ้านแล้วพี่น้องจ๋า
Oh, my little baby.
ไม่โก
Oh, yes.
<laughs> My little baby.
Oh, yes, you don't want it for Mama and Daddy.
Oh, my little darling.
Yes, aren't you?
My little darling's come back.
Aren't you?
Hey, hey, my trousers are coming down.
Aren't you? Want to see your mummy and daddy, don't you?
Is that what you said? What she's really said?
But she's been all right.
I want to see computer.
Yeah, haven't you?
Yeah.
You been alright, Mary?
Yeah, she's been all right.
Yeah.
Good.
Time to go to bed.
Oh, she went
Now 9:30.
9:30, we all went.
Oh, how many were there of you? You and boyfriend and Malay?
No, us two.
We watched Britain's Got Talent.
ไหน
I never noticed you young that.
ยาพาหลานใส่เสื้อผิดทาง
Imagine she's been sat up floor. I never seen that.
Farting away.
เมลี่คิดถึงแม่ไหม
Yeah.
อ๋อมันจะมากอดแม่ได้บัดอ๋อ
And you bring your dolls.
They're in the suitcase.
I know they are.
Are you going to go upstairs and unpack it then?